สวัสดีครับเจเจครับผมทำงานอาชีพนะครับไม่อายเลยครับที่จะบอกว่า เป็นหมอนวดนะครับบางคนจะเรียกว่า therapist หรืออะไรก็ตามนะครับหรือ massager ผมเป็นหมอนวดนะครับผมภูมิใจในอาชีพนี้ผมนวดมาสิบสามปีแล้วครับผมแต่ทุกครั้งที่ผมนวดนะครับไม่ว่าใน ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับหลายประเทศแล้วนะครับผมแต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือความรักและความผูกพันของลูกค้าดุจยังญาติมิตรนะครับมิตรสหายอย่างเช่นวันนี้ผมนวดไทยสองชั่วโมงนะครับผมจะได้อยู่เรื่อยๆนะไม่ใช่รายนี้นะครับเนี่ยซื้อของมาให้เจนะครับผมก็มาจากครัวการบินไทยนะครับมีขนมดูสิเรารู้สึกว่าประทับใจไหมนะครับก็มีน้ำพริกลงเรือนะครับ มีนะครับ อะไรนะกัวซองนะครับมีกัวซองแล้วก็มีผัดหมี่นะครับหมี่ซั่วแบบเนี้ยนี่ครับคือเรื่องที่ประทับใจที่เรามีความสุขที่เรามอบนะครับความสุขนวดให้กับลูกค้าอย่างมีความสุขแล้วก็สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือความเป็นญาติมิตรดุจกัลยาณมิตรที่ลูกค้ามอบให้นะครับสิ่งเล็กๆพวกนี้นะครับผมมันไม่เล็กหรอกมันก็มากสำหรับผมนะครับมันคือความสุขครับที่ เขาส่งให้เรานะครับพลังบวกให้เราเราก็ส่งพลังบวกให้เขานะครับผมขอบคุณมากครับที่ออกมาพูดแบบนี้คือขอบคุณทุกคนครับที่ให้กำลังใจและแรงใจจากผู้ชายคนนี้ได้สร้างครอบครัว นวดสร้างครอบครัวนะครับผมขอบคุณมากๆครับจากหนุ่มหน้ามนคนน่ารักเจเจนวดที่ห้องสะพานควายระยะเวลานวดที่ห้องก็เจ็ดปีแล้วนะครับขอบคุณจากใจทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณครับจากหนุ่มหน้ามนคนน่ารักเจเจที่ทุกคนบอกพลังบวกให้ที่มานวดกับเจ อยู่ที่กรุงเทพสะพานควายขอบคุณมากครับ